ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการเพิ่มความจุให้กับโน้ตบุ๊กเครื่องเก่าของเรานะฮะ เรามีโน้ตบุ๊กอยู่ที่บ้านนะครับ1เครื่องนะครับ เป็นยี่ห้อ ASUS นะครับ แต่ว่ามันเก่ามากดูจากรูปร่างหน้าตาสิเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ เนี่ยโหมันแบบยับเยินมากเห็นปะเก่าโคตรๆนะฮะ เดิมทีนะครับข้างๆเนี่ยมันจะมีช่องเขาเรียกว่าช่องใส่ CD อยู่นะฮะถ้าใครสงสัยว่า CD มันคืออะไรนะฮะ มันก็คือไอ้เจ้านี่นะฮะ นี่ ไอ้กลมๆอย่างนี้นะฮะ น้องๆหลายคนอาจจะเกิดไม่ทันนะฮะ แต่ว่าสมัยก่อนเวลาฟังเพลงก็คือใช้ CD นะฮะ ใส่เข้าไปในเครื่องก็จะเล่นเพลงนะครับ ซึ่ง มันจะมีตัวที่ยื่นออกมาแล้วเราก็เอาตัว CD เนี่ยใส่ลงไปนะฮะ ให้มันอ่านก็คือมันจะมีหัวอ่านอยู่นะครับ ไฟล์ต่างๆนะฮะ สมัยนี้มันจะอยู่ในอินเทอร์เน็ต หรือเราจะใช้thumb drive เสียบเข้าไปก็ได้นะฮะ CD ความนิยมมันก็เลยน้อยลงไปค่อนข้างเยอะนะฮะ และทีนี้คอมเครื่องเก่าเครื่องนี้ มันเก่ามาก เดิมทีก็คือ Hard Disk เนี่ยมันจะใช้แบบเป็น SATA ธรรมดาธรรมดาเลยนะฮะ แต่ว่าเผอิญรุ่นนี้ผมเอาไปสอบถามที่ร้านนะฮะ อันนี้เราไปสอบถามมาที่ Advice นะครับ ตรงนี้มันสามารถเปลี่ยน แรมใส่แรมเพิ่มได้เพื่อทำให้คอมมันทำงานเร็วขึ้นนะฮะ และตรงบริเวณนี้เนี่ยมันสามารถใส่เป็น Memory แบบ SSD ได้นะครับ ก็คือจะทำให้การรันข้อมูลเนี่ยมันทำงานเร็วขึ้นนะฮะสำหรับคอมเก่า สมมุติว่าถ้าใครมีคอมเก่าอยู่ 1 ตัวนะ เป็นคอมเก่ามากๆเลยซื้อมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอแล้ว แล้วตัว Hard Disk เนี่ยเป็นแบบเก่าอยู่นะฮะ ลองไปเปลี่ยนเป็น SSD มันก็จะทำให้คอมคุณทำงานเร็วขึ้น โดยที่คุณยังไม่ต้องไปเปลี่ยนอะไรเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าอยากจะอัพให้มันเร็วขึ้นไปกว่านั้นก็อาจจะต้องใส่แรมเพิ่มหรือว่าเปลี่ยนแรมนะฮะ แรมเนี่ยโดยปกติมันจะใส่ได้ประมาณ 2 ตัวหรือ 4 ตัวนะครับ มันจะใส่กันเป็นคู่ๆ ตัวนี้แรมมันจะใส่มาแล้ว 2 ตัวเต็มที่ ผมก็เลยจะไม่อัพแรม แต่ทีนี้ ราคาของ SSD เนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนะฮะ แล้วเวลาเราเก็บงานเก็บไฟล์หนังหรือเก็บอะไรต่างๆเนี่ยไว้ดูเนี่ยมันไม่พอ เพราะว่าถ้าเราจะใส่เยอะกว่านั้นเนี่ยเราต้องเสียเงินจำนวนมากกับการลงทุนกับ SSD นะฮะ เราก็ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรได้บ้างคอมเก่าเราก็ยังไม่อยากทิ้งนะฮะ เราก็เลยไปปรึกษามากับพนักงานนะฮะ พี่เขาก็แนะนำมาค่อนข้างดีนะครับ หลายๆอย่าง เขาก็ต้องถามเกี่ยวกับเราก่อนว่าคอมเครื่องนี้โดยปกติเราใช้ทำอะไรบ้าง คอมเครื่องนี้โดยปกติผมก็ใช้ดูหนังฟังเพลงบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะ ส่วนมากจะพิมพ์งานเอกสารอย่างเช่น Word หรือ Excel รวมถึงใช้แบบ LINE เล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ใช้เกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอหรือถ่ายภาพหรือแต่งภาพอะไรต่างๆนะ ดังนั้นคอมมันไม่ได้ใช้งานหนักอะไรมากนะฮะ เนี่ยก็อย่างที่บอกนะมันเก่ามากแล้วนะ แต่ว่ามันก็โอ้เก่าแบบเก่ายังมีฝุ่นเลย ไม่ค่อยได้แบบใช้น้อยมากแล้วแต่จริงๆก็ยังใช้อยู่นะในงานทำเอกสารบ้าง นะครับเราก็เสียดายเราก็เลย ไปคุยกับเขาว่าทำยังไงได้บ้างเขาก็แนะนำไอ้เจ้าตัวนี้มาฮะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นช่อง ที่เสียบเข้าไปแทนตัวช่องใส่ CD นะฮะมันก็จะเป็นบล็อกของมันแล้วเราก็ ซื้อ Hard Disk อีกลูกหนึ่งนะฮะใส่เข้าไปใน สล็อตของไอ้กล่องตัวเนี้ยแล้วก็เสียบกลับเข้าไปนะครับแล้วก็เอาตัวที่มันอ่าน CD ออกไปเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วมันจะทำให้เครื่องนี้สามารถมี Hard Disk ได้2ลูกนะครับความจุก็จะมีได้มากขึ้นนะฮะราคาของตัวแปลงตัวนี้จะอยู่ประมาณ200กว่าบาทนะครับไม่ถึง300นี่ตัวนี้นะครับแต่ว่าราคาก็อาจจะไปเช็คอีกทีนึงส่วนตัวของ Hard Disk ตัวนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ Hard Disk ยี่ห้ออะไรความจุเท่าไหร่นะฮะอันนี้ผมใส่ไปอีก1เทราไบต์นะครับราคาอยู่พันกว่าบาทพันต้นๆนะครับ มันก็เลยทำให้คอมเจ้าคอมตัวนี้เพิ่มความจุนะครับมีเก็บงานได้ถึง1เทนะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่ามีอีกไดรฟ์หนึ่งนะครับก็คือ ลง Windows ลงโปรแกรมที่เราสามารถทำงานแล้วก็จะมีพื้นที่อยู่อีกประมาณ100กิกนะฮะ ก็มันจะทำให้คอมเครื่องเก่าเราเนี่ยมีพื้นที่ในการเก็บงานเก็บไฟล์ต่างๆได้มากขึ้นนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะเอาคอมเก่าไปอัพความจุนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่แนะนำแล้วก็ไม่ต้องเสียเงินมากจนเกินไปนะครับยังไงหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องนะครับสวัสดีครับ